สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ธัญญ่า ยันไม่ใช่คอนเทนต์ เปิดสาเหตุด่าเป๊ก สัณณ์ชัยกลางไลฟ์แบบเรียลๆ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคลิปไวรัลขณะธัญญ่า ธัญญาเรศ หลุดต่อว่าฝ่ายสามีเป๊ก สัณณ์ชัย กลางไลฟ์สด จนทำเอาเพื่อนๆที่ร่วมไลฟ์ถึงกับตกใจ และรีบห้ามกันแทบไม่ทัน ล่าสุดธัญญ่าได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวผ่านรายการคุยแซบโชว์ เมื่อถูกถามว่าที่ต่อว่าพี่เป๊กกลางไลฟ์เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงคอนเทนต์ ธัญญ่าตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ก็เห็นอยู่แล้วว่าเปล่าใช่ไหม แกเป็นแบบนั้น แกชอบมายั่วโมโห มันไม่มีอะไรที่เป็นคอนเทนต์เลยค่ะ ทุกอย่างที่เห็นในโซเชียลมันคือเรียลหมด ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวหลุดพูดว่าพี่เป๊กตัวเล็กเท่าเม็ดถั่วเขียว เจ้าตัวอธิบายว่า ทั้งคู่เป็นคนอารมณ์ดุเดือดกันทั้งคู่ และตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเรื่องราวเยอะมาก วันนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาใหญ่โต เพียงแต่เกิดจากจังหวะที่ซินดี้มาขายผลิตภัณฑ์ทารักแร้ แล้วพี่เป๊กพูดแซวเรื่องกลิ่นอยู่หลายครั้ง ทั้งที่เตือนไปแล้วทำให้เธอโมโหจนปรี๊ด และอาจเพราะเรื่องสะสมในอดีตทำให้หลุดพูดเรื่องเด็กใต้ออกมา ซึ่งเจ้าตัวย้ำว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์ตอนนั้นเลย ธัญญ่ากล่าวว่า เหมือนตอนนั้นหูดับไปเลย พูดอะไรไม่รู้ ทั้งเรื่องเด็กใต้ก็เป็นเรื่องเก่า ไม่เกี่ยวกันเลย จนยังคิดกับตัวเองว่าเรากำลังเป็นไบโพล่าหรือเปล่า เมื่อพิธีกรถามว่าพร้อมมาร่วมรายการแบบเต็มเทปหรือไม่ ธัญญ่าตอบว่า รอให้เคลียร์ประเด็นกันก่อน เดี๋ยวมากันแน่นอน ในขณะเดียวกันเมื่อถูกถามถึงสถานะหัวใจว่าตอนนี้โสดจริงหรือไม่ ธัญญ่ายืนยันว่า โสดจริงค่ะ พี่เป๊กบอกว่าเหมือนเราเลิกกับเขาคนเดียว แต่ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว แต่เมื่อพูดถึงว่าฝ่ายชายดูเหมือนจะง้อเธอทุกวัน เจ้าตัวก็หัวเราะตอบสั้นๆว่า เล่นละครหรือเปล่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ